มาถึงแล้วครับบรรยากาศบ้านสวนตาโอ๊ตนะครับ ก็ แชร์แล้วหลังที่สองครับ มีบ้านหลังที่สองมาแล้ว หลังนั้นเป็นของ ไม่บอกเออไม่บอกของใคร นะครับหลังนั้นก็สวยครับ ปลูกสร้างสไตล์เดียวกันเลย แต่ด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ครับ เข้ากรุงเทพ ก็จะประมาณนี้ รกๆเลยครับแต่ต้นไม้ก็ยังมีติดอยู่นะยังโตอยู่ยังรอดอยู่ต้นไม้ แต่หญ้าผมนี่บอกได้เลยว่าท่วมท้นมาก หญ้านี่ท่วมท้นเลย อืม โอ้น้ำกลับมาแล้วครับ น้ำในบ่อตัว แอล กลับมาแล้ว เออ ได้ผลไปบ้าง ส่วน บ่อขุดใหม่ก็ น้ำท่าก็เต็มบ่อเหมือนกันครับล้นแล้วครับเรียกว่าล้นดีกว่าครับ ล้นออกไปด้านข้างแล้ว นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบ่อนี้เราไม่ได้เน้นเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ได้เลี้ยงปลา จะมีก็ปลาธรรมชาติที่มันมา เต็มมาดีครับเดี๋ยวว่าจะทำคายมันสูงขึ้นอีกหน่อย จะถมขอบให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยมันจะได้กักเก็บน้ำให้ได้แบบปริ่มเลยให้ล้นสวยกว่านี้ นี่มันยังต่ำไปหน่อย แต่ต้นไม้มะพร้าวผมก็รอดอยู่นะ ซื้อมาหกต้น รอดห้าน่าจะเสียชีวิตหนึ่ง ส่วนนอกนั้นก็ หญ้าครับหญ้าเยอะ โอเค งั้นก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนเอามาให้ดูกัน บรรยากาศหญ้ารกๆ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ